สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะนำรีโมทแอร์ Mitsu Heavy Duty นะครับมานำเสนอในการตั้งเวลาตรงนี้ให้เป็นปัจจุบันนะครับ สมมติว่าเวลาตรงนี้เราไม่เป็นปัจจุบันนะครับก็จะมีผลในการตั้งเปิดและตั้งปิดแอร์นะครับ แต่กรณีที่เราจะตั้งปิดแอร์เฉยเราก็มาใช้ในโหมด Sleep นี้ก็ได้นะครับก็จะเป็นทีละ1ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยสมมติว่าเวลาตรงนี้มัน เป็น 0900 นะครับแต่เวลาในนี้เราไม่ตรงครับเวลาจริงเป็น 09 เรามากดที่ ACL นี้ครับหรือปุ่ม Reset นะครับเพื่อคืนค่าโรงงานนะครับ หาปากกาหรือไม้จิ้มฟันก็ได้กดไป1ครั้งนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ เราจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้มานะครับ เห็นไหมครับนี่ครับขึ้นมาเป็น 1300 นะครับเราก็กด ที่เทมนะครับขึ้นหรือลงเลือกหาเวลานะครับตอนนี้เราก็ต้องกดลงนะครับ เลือกเวลา 0900 นะครับ ให้เป็นปัจจุบันนะครับ พอเรากดได้เวลา 0900 เราก็กดที่ on off นี่เพื่อยืนยัน เวลานะครับเห็นไหมกดไป1ครั้งนะครับ เวลาก็จะได้ 0900 นะครับเป็นเวลาปัจจุบันนะครับ เนี่ยครับแล้วเราก็เปิดแอร์ใช้งานไปนะครับ สมมติว่าเราจะตั้งปิดแอร์โดยผ่านเวลานี้ก็ได้นะครับ หรือเปิดแอร์นะครับเวลาก็จะตรงการปิดเปิดแอร์ก็จะตรงนะครับ สมมุติ เราเปิดแอร์ใช้งานครับ เราจะตั้ง ปิดแอร์เห็นไหมครับ แอร์ตั้งปิดแอร์เราก็กำหนดเวลาสมมติว่าเรา เวลามัน 090 เราจะอยาก 12:00 เราจะปิดแอร์นะครับ เราก็เลื่อนหาเวลาลงมาเลยนะครับ 12:00 นะครับ ปิดแอร์นะครับเห็นไหมครับ 12:00 แล้วก็กดที่ off อีกครั้งนะครับเพื่อให้ตัวหนังสือกระพริบหยุดนะครับนี่ครับ ในการตั้ง ปิดแอร์ก็สมบูรณ์นะครับ เราก็จะปิดแอร์ 12:00 นะครับแต่ถ้าเราไม่เอานะครับจะยกเลิกนะครับ เราก็กดที่ cancel ได้นะครับ เห็นไหมครับ กดที่ cancel นะสมมุติว่าเราจะตั้ง ปิดแอร์ 12:00 เหมือนเดิมเราก็กดที่ off มา1ครั้งนะครับแล้วก็กดที่ off ยืนยันอีกครับหลังจากที่เราเลือกเวลาแล้วครับ สมมติว่าเราจะตั้งเปิดแอร์ 12:00 ปิดนะครับ เราตั้งเปิด สัก 13.0 ก็ได้นะครับ ตั้งเปิดสัก 13.0 นะครับ เราก็กดที่ on อีกครั้งนะครับ เพื่อยืนยันในการตั้งเปิดนะครับ หลังจากที่เราเลือกเวลาเสร็จนะครับ ก็ตั้งปิดและเปิด ก็ได้นะครับ พร้อมกันนะครับ นี่นะครับสมมติว่าเราจะยกเลิกนะครับ เราก็กดที่ cancel ในการตั้งนะครับ นี่คือกดที่ cancel ก็ยกเลิกทั้งในการตั้งปิดและตั้งเปิดแอร์นะครับ แต่อีกเคสหนึ่งนะครับในการตั้งปิดแอร์นะครับ กดที่ sleep ก็ได้ง่าย ๆนะครับ เห็นไหมครับ เวลาก็จะขึ้นทีละ1ชั่วโมงครับ2ชั่วโมง3ชั่วโมงนะครับ4ชั่วโมง เราไปยิง ให้บอร์ดแอร์รับสัญญาณนะครับนี่ครับ
โหมด Sleep นี้จะได้ทั้งหมด 10 ชั่วโมงนะครับในการตั้งปิด
นี่แต่ส่วนมากผมใช้งานผมจะใช้โหมดนี้นะครับ sleep นี่ครับในการตั้งปิดแอร์แต่ตั้งเปิดไม่ค่อยได้ตั้งนะครับ เพราะว่าบางทีเรากดเปิดจาก มือเราอยู่แล้วนะครับ จะเหมาะสำหรับ คนที่แบบตั้งเวลาปิดและเปิดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับครับ สวัสดีครับ